สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
วันนี้เฮามาปะกั๋นช่อง
เปิง
เปิงใจ๋ Channel นะครับ เปิงใจ๋ Channel ของเฮา วันนี้เฮาปามาร้านคาเฟ่ในเวียงป่าเป้า
ใช่
ยังเป๋นรูทในร้านคาเฟ่เวียงป่าเป้าอยู่นะครับเนาะ คลิปแล้วเฮาอาจจะบ่ได้สำหรับเวียงป่าเป้าเนาะ
ใช่ และเพราะเผอิญว่ามีธุระไปหาหมอตี้เจียงใหม่ เฮาก็เลยไปแวะคาเฟ่ใก้บ้านตี้ดอยสะเก็ดเฮา
ใช่ ถูกต้องครับ
เอา อันนี้คือเฮาก็กลับมาบ้านเฮา ก็คือเฮาจะมาเก็บรูทกาแฟตี้เวียงป่าเป้าใหม่
ใช่ ถูกต้อง
อันนี้จะเป๋นชื่อว่าฮ้าน
ร้าน I Ozone
I Ozone
ครับ อยู่โซนแถวแม่ขจานนะครับเนาะ หน้าวัดเวียงกาหลงเยื้องๆ ครับ ทางเข้าวัดเวียงกาหลง ใครผ่านไปผ่านมาแวะได้เลยนะครับ I Ozone เนาะ เดี๋ยวเฮามาผ่อเมนูกั๋น ว่าเฮาสั่งหยังพ่อง
ใช่แล้ว ตะกี้มีซิกเนเจอร์ของร้านตี้เปิ้นแนะนำก็จะมีชาเขียวมัทฉะ กับอัน เดี๋ยว มะพร้าวปั่น
มะพร้าวปั่นนมสด
ส่วนเม็ดกาแฟตี้ร้านนี้
จะเป๋นคั่วเข้ม
จะมีแบบคั่วเข้มอย่างเดียว แต่ว่า เดี๋ยวต้องลองเทสรสชาติแล้วเดี๋ยวจะแจ้งว่ามันเป๋นจะใด แต่ว่าเท่าตี้เฮาดูก็คือ ร้านนี้จะเป๋นร้านตี้แบบก๋างๆ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยว แต่อาจจะบ่ใจ้แบบสำหรับคอกาแฟตี้มีก๋านเลือกเม็ดกาแฟตี้หลากหลาย แต่ว่ากาแฟก็น่าจะเข้มข้นอยู่ เพราะว่าเป๋นกาแฟของบอนเนาะเป๋นบอนกาแฟค่ะ
ครับ
แต่มีเม็ดตี้เลือกอย่างเดียวคั่วเข้ม เพราะฉะนั้นมาตี้นี่แนะนำกิน คนตี้บ่ค่อยชอบความเข้มข้นของกาแฟคั่วเข้มก็ต้องเลือกเมนูเย็น แนะนำเมนูเย็นก่อนค่ะ
ไป เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศ
บรรยากาศรอบๆ ว่าเป๋นจะใด แล้วก็ ครับ เดี๋ยวจะเก็บรูปสวยๆ ไปฝาก ก็เป๋นร้านเล็กๆ แต่ไอโอโซน คือโอโซนดีจริงๆ ใช่ คือธรรมชาติดีจริงๆ แล้วก็
ติดตุ้งตวยเนาะ
ติดทุ่งนา ติดทุ่งนาค่ะ แล้วก็บรรยากาศทางเหนือเฮาต๋อนนี้เริ่มดีแล้วค่ะ ถ้าบ่มีโควิดนี่
เที่ยวสบาย
เที่ยวสบายกว่านี้ ใช่ สูดอากาศได้เต็มปอดกว่านี้ อันนี้ก็คือจะถอดแมสได้ก็ต่อเมื่อเฮาอยู่กั๋นเพียงแค่สองคนใน
เพราะในร้านมี
มี
แค่เฮาสามคน
มีแค่เราสามคนคือตะช่างภาพแล้วก็เราสองคน
ครับ
เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศรอบๆ ค่ะ ว่าเป๋นยังไง
ไป
ไปค่ะ
โอเค เฮาก็ได้ชิมกาแฟ
แล้วก็ได้เก็บภาพบรรยากาศ
เก็บภาพบรรยากาศรอบๆ เราเรียบร้อย
ค่ะ แอคชั่นไปแล้วหลายรูป เดี๋ยวเฮาจะหื้อดูในคลิป
เดี๋ยวเฮาจะเอารูปสวยๆ ไปฝาก
อาจจะวันนี้เฮามาต๋อนแดดค่อนข้างแรงค่ะ รูปแสงโอเคสวย แต่ว่าเฮาอาจจะเก็บบ่ครบทุกมุม แต่กาแฟโอเค ดูดไปแล้วเกือบหมด
อันนี้บ่ได้กิ๋นเตื้อ เพราะเมาถ่ายรูป
คือกาแฟตี้นี่คือสามารถสั่งได้ว่าเฮาบ่เอาน้ำตาล แต่ใส่น้ำผึ้งแตนได้ เปิ้นบริการดีค่ะ สามารถสั่งได้เลย คนกั๋นเอง แล้วก็เป๋นคนบ้านเฮา อุดหนุนคนบ้านเฮา กาแฟดี
ร้านน่ารักเนาะ
ร้านน่ารัก บรรยากาศดี เจ้าของน่ารัก มาฝากไว้เป๋นแหมร้านนึ่งค่ะ สำหรับ
สำหรับใครที่ผ่านมา
คอกาแฟ แล้วก็คนที่ชอบกิ๋นมัทฉะ
ลาเต้
ใช่ มัทฉะ อร่อย โอเคมาก คือดีมาก แล้วก็ผ่านไปผ่านมาแวะมาทำบุญวัดเวียงกาหลง แวะมาได้
แวะมา I Ozone ได้ เปิดทุกวันก่อ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันเนาะ
ค่ะ แล้วก็ต๋อนเย็นก็จะมีบรรยากาศชิลๆ มี ตี้จริงมีดาดฟ้าค่ะ สำหรับชิลๆ ต๋อนเย็นได้ตวย แต่ต๋อนนี้เฮาบ่ไหว
เฮาชิลบ่ได้เตื้อ
ผิวเฮาเกรียมแล้ว <laughs> เฮาเป๋นคนผิวดำง่าย แล้วก็บ่ไหวแล้ว แต่ว่าโอเค ทุกอย่างดี เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกั๋นในคลิปเจ้า
วันนี้เฮาลากั๋นเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเฮาเจอกั๋นใหม่ เฮามาลุ้นกั๋นว่าเฮาจะปาไปคาเฟ่ไหนแหมนะครับ
ตี้ไหน บ่ มันก็จะอยู่ใก้ๆ เนี่ยค่ะ ใช่ บ่เจียงใหม่ก็เจียงฮาย
ใช่ ถูกต้อง
ก็อยู่เวียงป่าเป้ากับดอยสะเก็ดเนี่ย มันก็จะมีสองตี้ เพราะบ้านเฮามีแค่นี้ เฮาไปไก๋บ่ได้ช่วงนี้ ก็ได้ฝาก
อาจจะอยู่แม่ลาว ตั๋วเมืองเจียงฮายสักทริปสองทริป
ใช่แล้ว สักทริปสองทริป ใช่
โอเคครับ อาทิตย์นี้ไปก่อนละครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ช่องเปิงใจ๋ Channel นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกดวงใจ๋ตวย ไปละครับ สวัสดีครับ กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกริ๊ง